วัสดีค่ะก็คือในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงสาวสวยสองคนเนี่ยนะคะ
แล้วก็อายุน้อยที่สุด
อายุน้อยที่สุดเนี่ยนะคะ คือจะไปแต่งจะไปเที่ยวน้ำเล่นน้ำมาสงกรานต์เนี่ยนะคะ คือเป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องแต่งตัวให้รัดกุมค่ะ
ต้องระวัง ค่ะแบบ
อย่าไปแต่งตัวล่อแหลม
ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้ชายนะคะปิกกี้เจอทุกปีเลยค่ะแต
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องปัญหาหนักอกมากเลย
่ เวลาเขาปาดเขาจะใช้แป้งใช่ไหมคะเขาก็จะปาดนะคะลงมา
แล้วเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็อย่าไปอ่อยผู้ชายให้มันมากเกินจนเกินงามค่ะ
ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าเที่ยวสงกรานต์ให้ปลอดภัยนะคะ นอกจากดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยลดละซะ
ใช่ครับแล้วก็แต่งตัวก็ให้ระมัดระวังนะคะ อย่าไปไหนเปรียวๆกับผู้ชายค่ะ
ประมาณนั้นแหละค่ะคุณเต้ค่ะปีนี้เธออย่าข่มขืนผู้ชายนะคะ
ค่ะ จะบ้าเหรอเธอฉันมีแฟนแล้วเมื่อกี้ฉันยังไปสวัสดีคุณพ่ออยู่เลยวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
ค่ะเด็กๆค่ะ
ก็เที่ยวสงกรานต์อย่าดื่มเหล้าจนเมามาถ้าเมาแล้วก็อยู่บ้านค่ะ
ค่ะแล้วก็ตามนโยบายรัฐบาลนะคะ ขอกระชับอีกนิดนึงนะคะ ในการแต่งตัวของผู้หญิงนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีนะคะ งดโป๊เด็ดขาดค่ะ
งดโป๊นะคะสวัสดีค่ะ เที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะคะ
ให้สนุกนะคะ
บ๊ายบาย